บทเพลงของซิเมโอน สัปดาห์ที่สอง วันที่สาม ดวงตาของข้าพเจ้าได้เห็นความรอดของพระองค์ ลงลึกในพระคำ เป็นฉากที่น่าทึ่ง ซิเมโอนชายชรา ได้อุ้มทารกน้อยไว้ในอ้อมแขน และเริ่มกล่าวคำสรรเสริญ เขาประกาศว่า เพียงแค่ได้มองดูใบหน้าของเด็กคนนี้ เขาก็ได้เห็นความรอดของพระเจ้า ซิเมโอนไม่เคยเห็นพระเยซูทำการอัศจรรย์ หรือสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและฟื้นคืนพระชนม์ แต่เขาก็ได้เห็นเพียงพอแล้ว เพียงแค่ได้มองดูทารกน้อยคนนี้ เขามั่นใจว่าการได้เห็นพระเยซู เขาได้เห็นความรอดของพระเจ้าแล้ว ซิเมโอนดำเนินชีวิตด้วยความเชื่ออย่างแท้จริง เขาเพียงแค่ยอมรับในสิ่งที่พระเจ้าบอกเขา นี่คือความเชื่อ คือการมั่นใจร้อยเปอร์เซนต์ว่าสิ่งที่พระเจ้าประกาศนั้นเป็นความจริง เรามั่นใจในสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ เพราะเราเห็นสิ่งเหล่านั้นอย่างชัดเจนด้วยตาฝ่ายวิญญาณของเรา เป็นเหมือนกับการมองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าได้อย่างชัดเจน เราเชื่อมั่นอย่างแท้จริงในพระคำของพระเจ้า และเรารู้แน่ชัดว่าพระคำเหล่านั้นของพระเจ้าอธิบายถึงความเป็นจริง แม้ว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่หลังจากพระเยซูเสด็จมาในโลกนี้ เมื่อยังเป็นทารกน้อยถึง สองพัน ปี และแม้ว่าเราจะไม่สามารถมองเห็นพระองค์ในขณะนี้ได้ แต่พระคัมภีร์ได้หนุนใจให้เรามองดูพระองค์ และจ้องมองไปที่พระองค์ ในสดุดีบทที่ สามสิบสี่ บอกเราว่า ผู้ที่หวังพึ่งพระองค์จะได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ จนพวกเขาเปี่ยมไปด้วยความยินดี พวกเขาจะเปล่งประกาย พวกเขาจะไม่ต้องอับอาย สดุดีบทนี้ยังอธิบายถึงความหมายของการมองดูพระเยซูด้วย นั่นคือการเข้าไปลี้ภัยในพระองค์ ขอความช่วยเหลือจากพระองค์ อ้อนวอนต่อพระองค์ และเชื่อในพระองค์ เรามักจะรีบมองหาความช่วยเหลือจากคนอื่น เรามักจะเล่าปัญหาให้เพื่อนฟัง ก่อนที่จะเล่าให้พระเยซูฟังเสียอีก เราวิ่งไล่ตามคนอื่นเพื่อหาความสบายใจ ความเข้าใจ และความรัก จนลืมไปว่าทุกสิ่งที่เราต้องการนั้นมีอยู่ในพระเยซู พระองค์คือความรอด ความช่วยเหลือ ความเข้มแข็ง สติปัญญา การปลอบโยน สันติสุข การชำระให้สะอาด และการฟื้นฟูของเรา ก่อนที่เราจะมองไปที่อื่น ขอให้เรามองไปที่พระเยซู เมื่อเรามองเห็นพระองค์ เราก็เห็นความรอดของพระเจ้าอย่างแท้จริง อธิษฐาน พระเยซูเจ้า ข้าพระองค์มองดูพระองค์ พระองค์เป็นความรอดของข้าพระองค์ และเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของข้าพระองค์ โปรดช่วยให้ข้าพระองค์วิ่งแข่งในสนามนี้ด้วยความอดทน และสอนให้ข้าพระองค์จ้องมองไปที่พระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อาเมน